พี่น้องค่ะ เห็นอยู่เด้อค่ะนี่เห็นบ่ค่ะ ออกขาวๆเต็มหนึงพี่น้องเดี๋ยวเราสิเอาอันนี้ปิดไว้เนาะ เอาผ้าปิดไว้นี่นี่พี่น้องตั้งหลายดอกพี่น้องกำลังออก อ่ะพี่นี่ดอกผลอีกดอกนึงพี่น้องนะพี่นี่ พี่นี่เก็บ เก็บเลยพี่เก็บเลย
กำลังออกตุมุติมิ
เออกำลังตุ้มุติมิเลยมื้อนี้มาก็เจ้านายเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
พานางเขาปลานั่งดิ้นรนอยากเขาปลาแห้งงานก็หลาย
โอ้ย
แต่ว่าเมื่อยแต่ว่ากับเขานี่ดอกนึงนี่ข่อยเห็นเองพี่น้องนี่ดอกนึงพี่นี่มาเอาดอกนี้พี่
ว่าไม่ต้องออกอีกนะการเมื่อตะมุตะมิกำลังออกชมพอพี่นิดจะไปเก็บแบบตะมุ
สั้นพี่น้องสั้นเห็นดอกตะปูติปิพี่น้องเบิ่งกำลังขึ้น
กำลังขึ้นตะปุตะปิ
งามๆค่ะกำลังขึ้นอยู่ใต้ใบไม้ใบไม้หนาๆพี่น้องโอ้ยเก็บเก็บจ้าพี่น้องจ้าพออีกแล้ว
อืม จ้ะ อืมเก็บเก็บ โอ้สองดอกเบ้อเร่อเลย
โอ้ย งามบ่พี่น้องงามบ่
โอ้ย
สวยงามอลังการงานสร้างกำลังตุ้มุติมิ
กำลัง
นี่ดอกนึงพี่น้อง นี่ กำลังขึ้นพี่น้องจ้า
กัน
อู้พี่ก็เจอพี่นี่ก็เจอดอกหนึ่งโอ้
เออ ตะมุตะมิ
ย สุดยอดเลยพี่น้องจ้าเก็บมวนคักมันนี่เก็บเห็ดมวนมวนกำลังออก
เออ ตะมุ
หาอีกหาอีกพี่ เบิ่งแน่มวนคักน้องนี่ก็เป็นเห็ดเผิงอีกชนิดหนึ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะเห็นบ่งามงาม นี่คนละเห็ดเผิงเด้อกำลังขึ้นใหม่ๆงามงามพี่น้องจ้า
ว้าวว้าวว้า วว้าวว้าวเลย
นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ บักใหญ่พี่น้องจ้า นี่
ว้าวว้าว
สวยอะพี่นี่อะตัดขาพี่
อู้ขาลายอู้การได้ขาลายเออ
ตัดไหม ให้เพื่อขาลายใช่ไหม โอ้ย
อู้ได้ขาลาย
เออได้ขาลายอีก
อืม
เบิ่งตะกร้าเฮาพี่น้องตะกร้าเฮา
น่ารักไหมล่ะตะมุตะมิ
เออตุ้มมุติมีอยู่เอาเอาเก็บมวนๆน้ำกันนี่อีกดอกหนึ่งพี่น้องมาล่ำใส่แม่พี่นี่เอา
เออ จ้า
อันนี้หนูตัดขาให้เอาเร็ว
จ้ะตัดเลยอันนี้
เอาตัดเลยเนาะ ขาลายใช่ไหมพี่
อันนี้เหรอใช่จ้า
สวยเนาะโอ้ยยังดอกดอกอ้อๆอยู่เลยอ้อๆเหมือนหนูอ่ะ
จ้ะสวย อ่า
ปาดพี่น้อง อันนี้ก็เฮ็ดเผิงเฮ็ดเผิงแม่มดเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เผิงเหลืองพี่น้อง อ้าวมาเก็บน้ำข่อยบัดตานี่ข่อยได้เก็บเพชรแล้ว เอามาพี่น้องมาเก็บมวนๆน้ำกัน พอน่ะโอ้ยเน่าหามึงบ่บ่เน่าหนอนกินหนอนกินซื่อๆเก็บพี่น้องเก็บ อันนี้ดอกนึง นี่เก็บพี่น้องเก็บยังอ่อนอยู่กินได้อยู่ กินได้อยู่นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง ลบข่อยดีดี นี่กินได้คือกันพี่น้องเฮ็ดเผิงคือกันค่ะ ยังอ่อนๆอยู่พี่น้องแกงแซ่บคือกันยี่ห้อนี่ก็ได้พี่น้องจ้าข่อยกะสิล่ำใส่เด้อ นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง อันนี้ดอกหนึ่งพี่น้อง อันนี้ก็ดอกหนึ่งพี่น้อง เห็นน้ำข่อยบ่พวกเจ้า ทั้งพี่ก็ดอกหนึ่งพี่น้อง นี่ก็ดอกหนึ่ง งามค่ะพี่น้องจ้านี่ก็ดอกหนึ่งโอ้ยกำลังขึ้นตุปุติปิพี่น้องโอ้มาเก็บร่วมกันม่วนๆค่ะเอาเก็บเนาะพี่น้องเนาะพุ่นน่ะ ปอดพี่น้องเบิ่ง เห็ดแม่ ดอกบักใหญ่พี่น้องโอ้ยออกและเด้อออกและเด้อเอามาเก็บม่วนๆน้ำกันจ้ะ เอาว่างไว้นี่ก่อนพี่น้องเนาะ อันนี้ดอกหนึงพี่น้อง วางนี่ก่อนพี่น้อง อันนี้ก็ดอกหนึงพี่น้อง นี่ มาพี่มาตามพี่น้องเบิ่งนี่นี่ดอกหนึงพี่น้อง โอ้ยออกเป็นหมู่เป็นพวกพี่น้องเบิ่ง โอ้หลายตำหลายพี่น้องมาตานี่ นี่พี่น้องนี่อันนี้แม่งกินมัน อันนี้แม่งก็กินมันพี่น้อง เบิ่ง นี่ โอ้ยขออันซ้อนพี่น้องอันนี้ดอกนึงพี่น้องโอ้ยตุปุอยู่ โอ้ยจะเป็นลายพี่น้องมาตานี่เอาเก็บม่วนๆนำกันนี่ดอกนึงพี่น้อง อันนี้สองดอกพี่น้อง โอ้ย ไปเร็วๆไปเร็วๆพี่น้อง นี่ดอกนึงพี่น้อง
การอันนี้เห็ดอะไรวะ
ม่วนม่วนพี่น้องมาเก็บนำกัน
ใช้เห็ด
พี่พี่นีมาตัดขาเร็วหนูเห็นแล้วเต็มเลย มาตัดขาพี่
การเจอดีดีว่ะ
อ่ะตัดขาพี่ ตัดขาขึ้น นี่พี่อย่าเหยียบมันนะหนูเห็นอยู่หลายอันอยู่ เก็บเก็บเก็บพี่เก็บ กำลังขึ้น
กำลังขึ้น
เต็มเลย เอา นี่นี่ดอกนึงพี่น้อง ย่างขวมย่างไก่คอยก็ได้ เบิ่งพี่น้องเบิ่งนี่ มีแต่ดอกงามๆนี่ดอกนึงพี่น้องโอ้ย อ่อนซ้อนพี่น้อง
การไม่เรียกพี่มาดู
เอาหนูเรียกแล้วพี่ไม่ได้ยินหนู
เออพี่ไม่ได้ยินพี่มัวแต่ไปขี้
โอ้ยเอิญไปได้กับบ่ได้ยิน
ปวดเยี่ยว
บอกพี่มาลำให้หนูหน่อยหนูจะลำ
ลำแล้วไง
เออ
ลำแล้วไง
เอา
อุ้ยจานด้วยไม่ทันหนอน
เออเอออย่าเอามันเน่าก็อย่าเอาอ่ะ
อืม
พอนาพี่ดอกมีแต่ดอกยังไงงามๆเอาเต็มกระตาบัดนี้แล้วขึ้นมาใหม่พี่ปีนี้หนอนมันก็ตามมาแล้ว
ไม่ทัน
เห็นไหมนั่นน่ะเห็นไหม
พี่น้องเอ้ยเป็นตาน่ะเสียดาย
เออ มันต้องอือเสียดายเนาะ เด็ดได้อยู่พี่ได้เออ
โอ้ย
โอ้แต่เสียดายครับพี่น้องมือน่ะ
หมดทันหนอนเลยนะพี่น้องเอ้ย
ถ้าไม่เอาตัวเล็กๆก็ไม่ทันมันเนาะพี่เนาะ
ใช่
ตัดขาตัดขาพี่พี่น้องนี่กระดอกนึงค่ะ งามพี่น้องจ้ะเบิ่งเบิ่งขาเพิ่นตะอ่อนซ้อนเนาะพี่น้องเนาะเบิ่ง นี่ขาใหญ่ๆแบบนี้เพชรเพิ่งหวานเด้อพี่น้องเด้อ นี่ เอามามาเก็บม้วนๆนำกันพี่น้องนี่ก็เฮ็ดเพิ่งคือกันพี่น้อง เก็บได้คือกันกำลังเฮ็ดเพิ่งขาลายอันนี้พี่น้องก็เฮ็ดเพิ่งเหลืองไหม งามคือกันพี่น้องจ้ะนะพี่น้องกำลังออกงามๆต่อแต่แอะ ซ้ำนี่ละกำลังกินดีพี่น้องเอาเก็บม้วนๆนำกัน เก็บม้วนค่ะพี่น้องดอกตะออแต่แอะโอ้ย สะอ่อนพี่น้องจ้ะ ดอกนี่ก็มะลีขอยอยู่ในป่าพี่น้องมานะ มานะขาเพิ่น เดี๋ยวเราสิไปตัดขาเนาะพี่น้องเนาะ กำลังพอกินเลยพี่น้องจ้างามงามเพิ่นน่ะพี่น้องขึ้นอยู่จังสีก็มีเด้อนี่ นี่เห็นบ่ค่ะ ดอกงามๆพี่น้องโอ้ยเก็บมวนให้มื้อนี้ข่อย สวยๆเลยค่ะเห็ดผึ้งเหลืองพี่น้องพี่น้อง
นี่นี่
โอ้ยใส่ใส่เบิ้ง
นี่
หนูเก็บได้นี่เด้อ
จ้าเก็บโลด
โอ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะพี่ โอ้ยนี่พี่น้อง
เดี๋ยวไปกองกอง
โอ้ยหลายมองพุ่นก็ขึ้นเป็นยุ่มๆอยู่พี่ เต็มอยู่ นี่ดอกเห็ดอะไรเอ่ยโอ้ยพี่น้องเอ้ยข่อย ตอนเก็บข่อยว่าลืมกดโทรศัพท์อืมบ่เป็นหยังดอกเนาะพี่น้องนี่นะเบิ่งเห็ดโอ้ยแต่อ่อนซ้อนพี่น้องจ้าเห็ดละโงกขาวเนาะเออหนูเห็นดอกหนึงบ่มีหมู
จ้ะเห็ดละโงกแซ่บแต่มันบานแล้ว
ตัดขาตัดขาโอ้ยพี่น้องจ้าเต็มถุงเลยเต็มตาแล้วใส่ถุงมาตานี้ใส่ถุงใส่ถุง
เด้อ
อ้าวมวนมวนเก็บน้ำกัน
ไอการเรียกพี่พี่กำลังเก็บ
เออเลยกำลัง
เจอแล้วค่ะเจอกันงัดงัด
โอ้ยมาจังไดล่ะพี่เออเออเออดูแม่ขาป้าดพี่นี่
จ้า
ดูขา
จ้านี่สองอัน
นี่สองดอก
จ้ะ
โอ้ยสามดอกพี่นี่
อืม
เอาไหม
เอา
เอา
ถ้าถ้าเราไม่เอา เดี๋ยวมันก็โดนหนอนกิน
โอเคป้าดพี่น้องเบิ่งดอกนี่คือมางามแท้ดีใจได้เก็บเห็ด
มาดามได้เฮ็ดสวย
โอ้ย
ตัดขาเลยแต่ไม่ทันไม่ทันแมงเห็นไหมล่ะ
เออมันขึ้นเป็น
น้องเอ้ยไม่ทันแมงจ้ะ
ดูดูดูโอ้ย
โอ้ย
ตัดเลยเด้อ
จ้ะตัดเลยจ้ะ
ป้าบัดตานี่
ตัดเลยจ้ะ
ตัดเลยเนาะ
จ้ะ
แนมแนมเลยพี่แนมเลยตัดได้โหลดตัด
ตัดเลยจ้ะ
โอเคค่ะ
อ่ะเดี๋ยวถ่ายตอนตัดให้จ้ะเออหนูมาดามมาดามเจอเห็ดแล้วค่ะกำลังตัดม้วนลีอีหลี
ขาวโอโจอยู่พี่
แข็งบ่
แข็งปกปกเลย
เออ จ้ะ
งามเนาะ
โอ้ยรอดรอดรอดหนอนรอดหนอนอ่ะ
รอดหนอน นี่ต้น
มันกระจ้องก็จะกินคือกัน
หน่อยๆต้นหน่อยๆยกนี่นี่โอ้ยย่างขามไปได้เมื่อกี้นี่
จก จ้ะ
เห็นไหมเขากำลังขึ้นพี่โอ้งามแท้สู
งามหลาย
บ่อยากเมื่อได้พี่นี่
จ้ะ
ทำยังไงดีอะพี่เราไปไป
นี่อีกดอกนึงล่ะ
ไปเออโอ้ยสองพี่
สองสามดอก
สองสองโอ้ยงามงาม
จ้ะ
เก็บเก็บโอ้ยสี่สี่โอ้ย
จ้ะ
เก็บเด้อเก็บเด้อ
จับเลยจ้ะ
ถ่ายให้หนูเนี่ยถ่ายให้หนูเนี่ยถ่ายดอกเฮ็ดนี่พี่
เดี๋ยว เออ
พี่พี่
พี่ใหญ่แล้วล่ะ
เอออ่อนซ่อนพี่น้อง
จ้า
ปาด
เราต้องสังเกตล่ะ เพราะว่ามันสีเดียวกับ
เออคือใบใหม่เนาะ
จ้ะ
เบิ้งพี่น้องงามงาม
ต้องจ้องจักหน่อยสี
สี่ห้าดอกเลยนี่
จ้ะ
ปาด
จ้ะ
งามแต่ไหม
โอ้งามหลายงามหลายงามคือคนเก็บเลยล่ะ
พี่น้องเบิ่ง โอ้ยขอบคุณค่ะโอ้ยดีใจจังเลยได้เก็บโอ้ยงามงามปาดสะออนพี่น้องลืมหอดแว่นตาอีกแล้วตอนนี้ข่อยแห้งเจ้าลืมแว่นตา <laughs> โอ้ยพี่นีหนูออนซอน
มันซ้อนหลาย
เข้าไปล่างานปะอยู่ก็จำได้กูสิยานยังวะ
เดี๋ยวพี่
มาพี่น้องเก็บน้ำกันมวนๆค่ะวันนี้โอ้ยพอได้เก็บเพชรลายเลย
ได้สารพัด
อ่อนซ่อนสมใจ
สารพัดโบเล่โบเล่หวานโบเล่ขาลาย
สมใจข่อยคักวันนี้
โบเล่แม่มด
ปาดพี่น้องเบิ่งดอกขา ขาเบิ่งพี่น้องขางามๆเลย
กำลังเกิดเนาะ
กำลังเกิดดูพี่น้องงามๆเลยค่ะ พี่น้องนี่ดอกหนึ่งนี่ดอกหนึ่ง นี่กระดอกนึงพี่น้อง นี่ค่ะกำลังออกหลายค่ะพี่น้องมีผลดอกนึงข่อยเห็นอยู่อยู่หมองใดน้อว่างหันข่อยเห็นแวบๆอยู่หมองใดน้อข่อยเห็นอยู่แวบๆว่างหันดอกนึงห่วยไปใส่ล่ะ พี่น้องเห็นปะคะนึงพี่นี่นี่ดอกนึงโอ้ยหัวหลุดอ่ะ
โอ้
พี่
ยหัวรถเสียดาย
อันนี้ดอกนึง
โอ้ย
โอ้ยข่อยเอาสะอ่อนพี่น้องข่อยมาเก็บนี่ดอกนึงพี่น้อง
แกได้ท่าสวยนะที่เก็บ
งามงาม สวยๆทั้งนั้นเลยพี่กลับก็เจอแต่เห็ดพี่น้องเบิ่งพะนะนี่ดอกนึง
ดอกไปสิ สอง
โอ้ย
สองดอก
ข้างหลังอีกเดี๋ยวเดี๋ยวพี่นี่ไหนไหนหนูก็เดินข้ามไปโอ้ยนั่นเห็นบ่อ่ะพี่นี่ตัดขาตัดขา
ป้าเห็นนี่กำลังออกเลยเนาะ
โอ้ย หลายค่ะเห็ดอันนี้แกงแกงอร่อยพี่นี่
อืม ใช่อร่อยมากค่ะ
แกงอร่อยแกงอร่อย
เห็ดผึ้งเหลือง
นั่นพี่
จ้ะ
นั่นน่ะน่ะ
พี่ไม่ว่าแล้วพวกเด็กมันโวยวายกัน
เบิ่งเนี่ยพี่ เด็กมันโวยวายถ้าหนูไม่เข้างานเนี่ย
เรียกหลงป่าเฮ็ด
เออ นี่ดอกหนึ่งว้ายพี่นี่นี่สองสองนี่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 อุ้ยดอกนี่ไหมจะแม่นงามพี่น้องบ่นะนี่
นี่สองดอก เออเก็บเลย
นี่นี่ดอกหนึ่งพี่น้องโอ้ยไปอันซ้อนอ่ะพี่ตัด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 
ตรงนี้เป็นเป็นหม่องเห็ดเหลืองเลยเนาะ
เออเป็นหม่องโอ้ยนี่ดอกหนึ่งพี่นี่มาต้องว้ายปาดพี่น้อง
มาดามจะกลับบ้านทันที
เอ้า ข่อยข่อยเฮ็ดแนวใดนี่ข่อยพาพี่นี่ลงป่าก็น่ามื้อนี่บ่เข้าเวียกเข้างานก็น่ามื้อนี่เอาได้มาตะกร้าหนึงเลยพี่น้องจ๋าเบิ่งค่ะ โอ้ยสวยๆเลยนะคะ ถึงร้านแล้วพี่น้องทำงานมาตานี่ นี่ค่ะเอาเห็ดมาอวดเด้อมื้อนี้เด้อค่ะ